สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง How to Korkonrakrod Car Lover ครับ ซึ่งจากโฆษณาที่หลาย ๆ ท่านได้มีโอกาสเห็นผม และแดนนี่ทำภารกิจที่สุดยอดแห่งความแกร่งของรถกระบะ Chevrolet Colorado High Country Storm กันไปแล้ว
ใช่แล้วครับ เป็น mission ที่มันมาก
ใช่ครับผม แต่เรื่องราวของความท้าทายก็ยังไม่ได้จบครับ เพราะวันนี้และที่แห่งนี้เราจะมาท้าคนใหม่ครับผม ดีเจภูมิ ภารกิจก็คือ ดีเจภูมิต้องขับรถผ่านหุบเขาทางโค้งที่สูงและมีความชันมากครับ โดยระยะทาง 10 กิโลเมตร ภายในเพียงเวลา 7 นาทีครับ ดีเจภูมิจะกล้าไหม จะรับคำท้าหรือไม่ ก็ต้องไปดูครับ
แหมท้าผิดคนหรือเปล่าครับหนุ่มๆเรื่องคำท้าเนี่ยขอบอกเลยว่าชอบเลยนะครับโดยเฉพาะคำท้าที่สร้างสรรค์แบบนี้ ขอทวนโจทย์นิดนึงดีกว่า ให้ระยะทางพี่10 กิโลเส้นทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวแล้วก็ชันมากใช่ไหมเวลา7 นาทีถนนคดเคี้ยวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาคันนี้พี่เคยขับแล้วนะครับ Chevrolet Colorado High Country Storm ต้องบอกว่า handling เนี่ยพี่ให้10 เต็ม 10 เลย สบายอีกหนึ่งโจทย์ของเรา ความชัน เอาเป็นว่าพี่มั่นใจในตัวเครื่องดีกว่า Duramax 2.5 ลิตร ดีเซล VG Turbo สามารถรีดพลังออกมาได้ 180 แรงม้า ผลิตโดย Chevrolet แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของ Chevrolet ทั่วโลกด้วย มั่นใจครับ มั่นใจ โจทย์หินอยู่นะ แต่ว่ามั่นใจ เอาเป็นว่าคำท้านี้ ขอรับครับ เอ้า ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาลุยกันเลยดีไหมล่ะ บอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าท้าผิดคน จริงๆแล้วไม่ได้ขับเก่งหรอกแต่ว่าได้ตัวช่วยที่ดีนะครับแหมมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลังที่มาจากเครื่อง Duramax นะครับแล้วก็มีระบบยึดเกาะถนน ESC ด้วยนะครับลงตัวมากสบายมากภารกิจนี้พอได้ทำภารกิจสนุกๆแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้คิดถึงเพื่อนรักหนึ่งคนที่ผมอยากจะ ส่งสารท้าต่อไปถึงเขา เพชรจ้า ผมขอท้าคุณ ขับรถคันนี้ครับ Chevrolet Colorado High Country Storm ลุยน้ำในทางธรรมชาติที่ไม่ธรรมดา ผมรู้นะว่า city boy ของคุณนะวันๆเอาแต่เดินห้าง คุณจะกล้ามาลุยกับธรรมชาติแบบนี้หรือเปล่าเพชรจ้า คุณกล้าไหมคุณกล้าไหม
โอ้โห mission complete นะ
โอ้โห
yeah.
ว้าว แล้วดีเจภูมิก็สามารถทำได้ครับ แต่สัปดาห์หน้าดีเจเพชรจ้าจะกล้าไหม ก็ต้องรอดูครับ